สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XSIX Channel นะครับ คลิปนี้ผมแค่แวะมาแจ้งข่าว Hunter x Hunter เฉยๆนะครับผมก่อนอื่นก็ขอสวัสดีแฟนๆ Hunter x Hunter ที่เฝ้ารอการกลับมาของเนื้อเรื่องซีรีส์ภาคต่อบนเรือวาฬดำนะครับที่กำลังเดินทางไปทวีปมืดเรียกว่ามืดมนของจริงเลยนะล่าสุดตอนนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับ Hunter x Hunter ออกมาสักทีนะครับแฟนๆที่เฝ้ารอกันมาอย่างยาวนานเนี่ยก็เกือบจะ3 ปีแล้วเนาะก็อดคิดเข้าข้างตัวเองไม่ได้นะครับว่า Hunter x Hunter หรือจะมีข่าวดีจะกลับมาให้เราอ่านหรือเปล่าแต่ข่าวที่ออกมานะครับก็ดับฝันแฟนๆหลายๆคนที่เฝ้ารอคอยกันอยู่นะเพราะว่ามันคือข่าวการฉลองครบรอบ 10 ปีนะครับอนิเมะ Hunter x Hunter นั่นเองไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เลยครับ อ่ะสรุปแล้วกัน Hunter x Hunter เนี่ยก็ยังคงหยุดเขียนชั่วคราว ยาวนานอยู่เหมือนเดิมแหละครับแฟนๆก็คงต้องเฝ้ารอกันต่อไปนะใครที่ต่อยลมรอเนี่ยก็ต้องต่อยกันต่อไปส่วนเนื้อหาข่าวเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าคำพูดของนักพากย์เสียงนะครับของกอแล้วก็คิรัวเนาะแปลออกมาคร่าวๆเนี่ยก็น่าจะเขียนถึงความประทับใจนะที่ได้พากย์เสียงตัวละครในการ์ตูนที่เขารักมากเลยนะครับอย่าง Hunter x Hunter ผมก็เดาๆว่าประมาณนี้นะครับก็ผมไม่ได้เก่งภาษาญี่ปุ่นนะถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยละกันอ่ะไหนๆก็พูดถึงอนิเมะของ Hunter x Hunter แล้วนะครับก็ขอพูดอีกสักนิดหนึ่งละกันสำหรับอนิเมะที่เขาฉลองครบรอบ 10 ปีเนี่ยมันเป็นอนิเมะเวอร์ชั่นรีเมคใหม่นะครับ ก็เปิดตัวมาในปี 2011 ซึ่งทำออกมาแล้ว 6 ภาคนะครับ 148 ตอนนะจบภาคเลือกตั้งประธานแบบเป๊ะๆเลยนะครับเนื้อเรื่องต่อไปก็จะเข้าสู่ภาคเรือวาฬดำที่เรากำลังได้อ่านกันอยู่ในมังงะนั่นแหละครับใครยังไม่เคยดูหรือดูไม่จบไปหาดูได้เนาะ ในเวอร์ชั่นนี้มีภาคไทยด้วยนะเท่าที่ผมไปลองหาดูนะครับมันจะมีถึงแค่ประมาณ50 ตอนแรกนะครับเนื้อเรื่องจะถึงช่วงน่าจะกลางๆภาคเงามายาครับแค่นั้นเอง หลังจากนั้นจะเป็นซับไทยยิงยาวไปเลยครับจนจบตอนที่148นั่นแหละครับสำหรับคนที่ดูอนิเมะจบตอนที่148เนี่ยไปหามังงะอ่านต่อได้ตอนที่340จะต่อเนื่องกันพอดีนะครับและเมื่อมาถึงณปัจจุบันในปีนี้นะครับปี 2021 นี้ก็ถือว่าครบรอบ10 ปีแบบพอดีพอดีเลยเนาะและอนิเมะของ Hunter x Hunter ก่อนหน้านี้ก็จะมีเคยทำออกมาในเวอร์ชั่นแรกนะครับในปี 1999 ใครที่เคยดูมาก่อนก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าในปีเวอร์ชั่นนั้นเนื้อหาค่อนข้างที่จะเรียกว่า hardcore เลยอะฉากรุนแรงอะไรอื่นๆก็จะตามในมังงะเลยครับและแน่นอนว่าในปี 1999 นั้นมีฉากเพิ่มเติมมาค่อนข้างเยอะด้วยนะครับในอนิเมะเป็นฉากที่ไม่มีใน มังงะนั่นเองเนาะก็เคยทำคลิปพูดถึงไปแล้วก็จะไม่พูดถึงอีกแล้วกันเอาละครับแฟนๆ Hunter ก็อดทนรอกันต่อไปนะครับถ้าเหงาเหงาหรือว่าคิดถึง Hunter เนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาเยี่ยมชมช่อง XSIX Channel กันได้นะเพราะผมก็จะลงคลิป Hunter ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า Hunter จะกลับมา เนื้อหาก็อาจจะเก่าบ้างแปลกๆบ้างเนื้อหาอื่นบ้างปนๆกันไปก็อย่าว่ากันเลยเนาะ เพราะว่าเนื้อเรื่องใหม่ๆเนี่ยมันไม่มีหรอกครับในช่วงที่มันหยุดยาวอยู่แบบนี้ผมก็ได้แต่พยายามทำคลิปให้หายคิดถึง Hunter ระหว่างรอแค่นั้นเองสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการพูดคุยติดต่อกับผมนะครับสามารถเข้ามาติดตามผมได้ที่แฟนเพจ XSIX สมาคม Hunter นะครับเข้ามาขอคลิปใหม่ๆกันได้หรือจะพูดคุยทักทายกันก็ตามสบายเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางเอาไว้ติดตามกันละกันสำหรับคลิปนี้ก็แวะมาแจ้งข่าวสั้นๆแค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้เลยสุดท้ายนี้ก็ขอให้แฟนๆ Hunter ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการเฉลิมฉลองครบรอบ10 ปีของอนิเมะ Hunter x Hunter แล้วกันนะครับและในวันหนึ่งที่ Hunter กลับมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่จะรีบนำข่าวหรือว่าทำคลิปแจ้งอัปเดตทันทีให้รวดเร็วที่สุดครับ และเราก็จะมีการพูดคุยกันแบบสดๆด้วยนะครับในช่วงเวลานั้นนะ แล้วก็ในท้ายคลิปนี้นะครับขออนุญาตขอบคุณคุณพริมละกันนะครับถ้าอ่านชื่อผิดไงก็ขออภัยด้วยเนาะสมาชิกในช่องนะครับที่ได้ส่ง Hunter x Hunter รวมเล่มเนี่ยเล่มที่ 25 กับ 28 มาให้แบบฟรีๆเลยนะก็เรียกว่าเป็นของขวัญชิ้นสำคัญเลยนะครับคือก่อนหน้านี้ผมเคยบอกเอาไว้นะครับว่าผมเก็บ Hunter x Hunter รวมเล่มเนี่ยใกล้จะครบแล้วก็น่าจะขาดอยู่ประมาณ 3 เล่มนะครับ และใน 2 เล่มที่ผมขาดอยู่เนี่ยคุณพิมพ์เขามีนะครับแล้วก็เขาเลยอยากจะส่งมาให้ผมได้เก็บสะสมต่อให้ครบนั่นแหละครับเอาเป็นว่าก็ขอบคุณที่สนับสนุนแล้วก็ติดตามกันมานะครับแถมยังมีส่งของขวัญมาให้อีกส่วนเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยที่เคยโดเนทสนับสนุนสมัครสมาชิกช่องนะครับหรือส่งนู่นส่งนี่มาเนี่ยยังไงผมขอบคุณเอาไว้ตรงนี้อีกรอบเลยแล้วกันนะครับที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนช่อง XSIX Channel เรื่อยมานะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ